สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับเข้าสู่โหมดทำงานนะคะ หลังจากนี่ กลับบ้านมา ไม่ได้อะไรเลย ได้จระบี ได้ลมแก๊สมาค่ะ ตู้เชื่อม แบตลูกใหม่ เพื่อจะมาเติมน้ำมันนะคะ นั่นแหละ ได้กาน้ำร้อน กระติกน้ำร้อน อ้าว กล้องคือบ่โฟกัส โอ้ย ได้กระติกกับน้ำร้อนมา ได้ผักบุ้งแม่สะคอนมานะคะ ผักบุ้งงามๆเลย ขนาดขี่รถมาสองร้อยโลนั่นนี่ นึกว่ามาจะได้ทำงาน โอ้ย เสียบอยไม่น่าโทรตามเลย กำลังเบิ่งน้องขีดน้องแดน เตะบอลชิงชนะเลิศมื้อนี้ บ่ได้เบิ่งลูกซ้ำเข้าสู่โหมดหน้างาน แต่ฝนตกเฉอะแฉะไปหมดเลยค่ะ นี่ข้าวโพดที่เราเอาวันนั้น ปงนอขึ้นมาล่ะ ถ้าเราเอาแบบนี้ไปปลูกมันจะเกิดไหม เอฟ ซี เนี่ยแบบเราเอาไปเหน็บเลยน่ะ เราเอาไปเหน็บเพิ่นว่า เราเอาไปฝังลงดินเลยอย่างเงี้ย มันจะเกิดไหมเนี่ย ปลูกให้ไก่ ว่ามันเรากินไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันแข็ง ข้าวโพดสัตว์ ข้าวโพดทำอาหารสัตว์ค่ะ เนี่ย หลายแห้ง ไปปลูกมันสิเกิดบ่ เปลี่ยนสายพานค่ะ จระเข้ ลูกโลก เปลี่ยนสายพานแล้วก็จะไปนอนใช่ไหมคะ
ผมมีงานมีการทำไม่ใช่นอนไร้สาระครับ
ทำอะไร ทำอะไร ทำคนให้เป็นคน
ทำคนใหม่ให้เป็นคน
ทำคนใหม่ คนใหม่ก็มา พุ่น ข้าวโพดปงหัวเทิงรถ
อันนี้ผมจะไปขึ้นศาลกับน้องอ้อมครับ <laughs> พี่พี่หนูอายเขา <coughs>
บนแถวนี้บ่ค่อยมีสระน้ำค่ะ อยากล้างรถไหม แบบสระติดทนาติดทางเงี้ย ทางดำ
มันก็น้ำกี่สี
แถวนี้บ่ค่อยมีสระดอก บาดาลยังบ่ค่อยมีเลย เขาบ่ค่อยเจาะกัน ดูรถ
นี่ของเจนั่นแหละ
เขอะขระมาก
ต่อหลายๆ
อยู่หม้องใด ติดทางอยู่บ่
ว่างกันเลยเขาไปลึกกันฝนตกวันนี้มืดสิทธิ์เลย
อู้ ล้างก็เปื้อนคือเก่า เราใช้ของจระเข้นะคะ อืม
แข่งฮะมันบ่ถึงแล้วเอาตรงๆมันเป็นจังไดไม่ย้อนไป
เนี่ยอยากล้างแท็กเนี่ย
มันบ่แม่น
มันแน่นขนาดเลย
มันก็ได้เลย ตอนบ่ได้
ล้างออกเวลาขึ้นเทรลเลอร์ก็จะได้ไม่ลื่นนะคะ
เรื่องจุดอยู่ มันจุดมัน
ฝนดีขนาด
เปลี่ยนแก๊สไปซะ
เปลี่ยนแก๊สอยู่ไส เปลี่ยนเฮ็ดหยัง มันเบิดเลยติ
เปลี่ยนแก๊สแก๊สบ่แม่นลม
เอาแก๊สเขาเติมมาสองถัง
เปิดเบิ่งมั้ยยังบ่
แล้วโจมขึ้นมันหนักบ่ล่ะ
บ่
คนเฒ่าแก่กับลูกน้องบ่มีเวียกล้างมอเตอร์ไซค์ อันนี้ก็จอดประมาณสี่ สี่วัน กลับบ้านสี่ห้าวันแล้ว สี่วัน กลับบ้านตั้งแต่วันที่ สี่ตอนเย็น วันนี้วันที่แปดแล้ว สี่มื้อ ห้ามื้อนี้ละพี่น้อง เอ้า ใบกระท่อมด้วยนั่น โอ้ ตาดีไปเหลียบเห็นใบกระท่อมเขาเจ้าเพิ่น โอ้ย เปลี่ยนสายพานเสร็จก็ไม่ได้มีงานหรอกค่ะ ฝนตก ฝนตกเบิดคืน กับพายุเข้าเนาะ เอฟ ซี เอ๋ย สระแก้วนี่ฝนตกบ่อยนะ ฝนตกดีอยู่ ถ้าไม่ดีข้าวโพดเขาไม่ได้เกี่ยวเนาะ ไม่มีงาน เปลี่ยนสายพานเสร็จก็คงจะได้นอนเวรนั่นแหละ อืม น่าจะเหลือเก็บสักร้อยนี่แหละประมาณสักร้อยไร่เนี่ย ก็จะหมดแล้ว หมดแล้วก็จะจะไปไหนต่อ ต้องติดตามนะคะ ผักบุ้งสวยแจ่มเลย เอามากินส้มตำที่นี่ อันนี้เราก็ได้กะปิมา <laughs> กะปิมาจากบ้าน เคย เคยเลย เดี๋ยวไปไว้อยู่ห้องค่ะ อ่ะ เจอกันใหม่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กัน แดดออกแล้ว โอ้ย สว่างแน่เถอะ แดดออกมื้ออื่นพอสิได้เกี่ยวง่ายๆเนาะ ความชื้นจะได้ไม่เยอะ สวัสดีค่ะ